เรื่องของความปลอดภัยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของมาตรการการประกาศกฎหมายเรื่องของหมวกกันน็อกที่เข้มข้นมากขึ้นแน่นอนครับว่าสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สี่ครับสอดรับกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกนำบุคลากรในสังกัดนะครับรณรงค์การสวมหมวกนิรภัยครับ ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สี่ครับนางสาวอาชนัทปรารถนารักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สี่เปิดกิจกรรมรณรงค์สวมหมวกนิรภัยขับขี่ปลอดภัยเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมนะครับโดยมีว่าที่ร้อยตรีหญิงสศิวิมลริบุญวงศ์นะครับผู้อำนวยการ เอ็น บี ที พิษณุโลกนะครับผู้บริหารและบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งตอนนี้เองก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเพื่อป้องกันเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินไม่ให้เกิดการสูญเสียนะครับไม่กระทำผิดกฎหมายส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกนะครับจึงร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อลดการบาดเจ็บสูญเสียบนท้องถนนนะครับในระดับพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ
เพื่อเป็นการรณรงค์นะคะให้บุคลากรสังกัดสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สี่นะคะขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะคะทั้งผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารค่ะและอีกหนึ่งอย่างนั่นคือปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อป้องกันและลดการบาดเจ็บการสูญเสียจากอุบัติเหตุทางท้องถนนนั่นเองนะคะบรรยากาศเมื่อวานนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของเรานะคะสวมหมวกกันน็อกคุณผู้ชมค่ะนี่ได้รับหมวกกันน็อกแล้วนะคะก็ขี่มอเตอร์ไซค์โชว์เลยค่ะว่าเราสวมหมวกกันน็อกนะคะทั้งผู้ขี่แล้วก็ผู้ซ้อนค่ะ